สวัสดีค่ะ พบกับช่อง DD Fun Kids วันนี้มีเกมทายคำลงท้ายของเดือนทั้ง 12 เดือน มาให้น้องๆได้เล่นกัน ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มเกมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เดือนมกราคม จุดจุดจุดจงเติมคำลงท้ายของเดือนให้ถูกต้อง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ 1 คมค่ะ เดือนมกราคมค่ะ ข้อที่ 2 เดือนกุมภาจุดจุดจุดเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ 2 พันค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ข้อที่ 3 เดือนมีนา จุดจุดจุดเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ 1 คมค่ะ เดือนมีนาคมค่ะ ข้อที่ 4 เดือนเมษาจุดจุดจุดเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ 3 ยนค่ะ เดือนเมษายนค่ะ ข้อที่ 5 เดือนพฤษภาจุดจุดจุดเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ 1 คมค่ะ เดือนพฤษภาคมค่ะ ข้อที่ 6 เดือนมิถุนาจุดจุดจุดเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ 3 ยนค่ะ เดือนมิถุนายนค่ะ ข้อที่ 7 กรกฎาจุดจุดจุดเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ 1 คมค่ะ เดือนกรกฎาคมค่ะ ข้อที่ 8 เดือนสิงหาจุดจุดจุดเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ 1 คมค่ะ เดือนสิงหาคมค่ะ ข้อที่ 9 เดือนกันยา จุดจุดจุดเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ 3 ยนค่ะ เดือนกันยายนค่ะ ข้อที่ 10 เดือนตุลาจุดจุดจุดเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ 1 คมค่ะ เดือนตุลาคมค่ะ ข้อที่ 11 เดือนพฤศจิกาจุดจุดจุดเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ 3 ยนค่ะ เดือนพฤศจิกายนค่ะ ข้อที่ 12 เดือนธันวา จุดจุดจุดเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ 1 คมค่ะ เดือนธันวาคมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับคลิปที่จบลงไป ก่อนจากกันพี่ DD ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง DD Fun Kids ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ